จึงเกิดกระบวนการที่ทางรัฐศาสตร์เรียกว่าการแปรรูปความรุนแรง หรือ privatization of violence คือแทนที่รัฐจะผูกขาดกำลังทหาร รัฐกลับอนุญาตให้เจ้าของที่ดินและตระกูลใหญ่ๆ จ้างวานคนมีฝีมือมาเป็นกองกำลังส่วนตัวได้ คนกลุ่มนี้แหละครับ คือบรรพบุรุษของซามูไร พวกเขาคือนักรบรับจ้างชาวนาที่จับอาวุธ หรือลูกหลานตระกูลรองๆ ที่ต้องมาจับดาบเพื่อแลกกับที่ดินทำกินและข้าวสาร เมื่อกาลเวลาผ่านไป กองกำลังส่วนตัวเหล่านี้เริ่มเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ครับ จากแค่คนเฝ้าไร่นา กลายมาเป็นกองทัพขนาดใหญ่ และเริ่มมีบทบาทในการเมืองระดับชาติ จนกระทั่งเกิดเป็นสองตระกูลนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นคู่ปรับตลอดกาล นั่นคือตระกูลไทระหรือเฮเกะ และตระกูลมินาโมโตะหรือเกนจิ ความขัดแย้งของสองตระกูลนี้เปรียบเสมือนจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นครับ มันคือการต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่าของขุนนางในราชสำนักที่หนุนหลังตระกูลไทระ กับอำนาจใหม่ของนักรบภูธรที่นำโดยตระกูลมินาโมโตะ ในทางสังคมวิทยา นี่คือการปฏิวัติชนชั้นครั้งแรกของญี่ปุ่นครับ ชนชั้นที่เคยเป็นแค่คนรับใช้หรือหมาเฝ้าบ้าน เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องฟังคำสั่งผู้ขุนนางที่วันๆเอาแต่แต่งหน้าทาแป้ง ในเมื่อดาบและอำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือเรา จุดแตกหักเกิดขึ้นในสงครามที่มีชื่อว่าสงครามเก็นเป หรือสงครามระหว่างตระกูล มินาโมโตะและไทระ ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 12 นี่คือสงครามกลางเมืองที่เปลี่ยนโฉมหน้าญี่ปุ่นไปตลอดกาล สงครามนี้ไม่ได้สู้กันด้วยเกียรติยศสวยหรูเหมือนในหนังนะครับ แต่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม การทรยศหักหลังและความโหดร้าย ภาพจำที่ซามูไรต้องประกาศชื่อก่อนสู้กันนั้นมีอยู่จริงบ้าง แต่ในสถานการณ์คับขัน พวกเขาก็พร้อมจะลอบกัดวางเพลิง หรือจับตัวประกันเพื่อชัยชนะ ผลลัพธ์ของสงครามคือชัยชนะของตระกูลมินาโมโตะ ภายใต้การนำของมินาโมโตะโนะโยริโตโมะ เขาได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นคือการไม่ยอมคืนอำนาจให้จักรพรรดิ แต่กลับสถาปนาตนเองเป็นโชกุน หรือจอมทัพผู้ปราบคนเถื่อน และตั้งรัฐบาลทหารแห่งแรกขึ้นที่เมืองคามาคุระ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคศักดินา หรือฟิวดัลลิซึมของญี่ปุ่นอย่างเต็มตัวครับ อำนาจการปกครองไม่ได้อยู่ที่เกียวโตอีกต่อไป แต่อยู่ที่คามาคุระ จักรพรรดิกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางพิธีกรรม ส่วนอำนาจบริหารและอำนาจทางทหารตกอยู่ในมือของชนชั้นซามูไรอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด